ข่าวนะฮะผู้สมัครเบอร์สี่ขอบพระคุณมากเลยนะครับกับเสียงตอบรับนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เบอร์สี่จากพรรคยุทธศาสตร์ชาตินะครับนำทัพมาโดยท่านหัวหน้าพรรคท่านขจรศักดิ์ประดิษฐานนะครับ ครับทั้งรุ่นใหม่มีวิสัยทัศน์นะครับขอให้ผู้สมัครที่ มีความสามารถนะครับสาวสวยหน้าตาดีใจดีนะครับเจนนี่คุณรัตน์ยินดี ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยเริ่มเริ่มเริ่มจากพื้นที่หลักสี่
ถ้าเจนนะคะได้เข้าไปนะคะทำหน้าที่ในสภานะคะ สิ่งแรกที่จะทำนะคะ ก็คือแก้ไขเศรษฐกิจและปากท้องพี่น้องประชาชนนะคะ เข้าไปและทำงานได้เลยค่ะ เรานะคะจะเน้นในเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้นะคะ ก็คือว่าเราจะให้ผู้ประกอบการนะคะ และผู้ว่างงานนะคะ ได้มาเจอกันค่ะ ให้เกิดการจ้างงานเกิดขึ้นนะคะ ประชาชนมีรายได้ ประชาชนก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ เป็นการตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งนะคะ และวันนี้นะคะที่เรามาใส่ชุดตรุษจีนนะคะ เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ค่ะ ที่ทางพรรคยุทธศาสตร์ชาตินะคะ จะเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เพื่อให้เศรษฐกิจคึกคักค่ะ วันที่ สามสิบ มกราคมค่ะ ถ้ารักเจนนี่มากๆ อย่าลืมเข้าคูหากาเบอร์สี่ ซินเจียยู่อี่ เจนนี่เบอร์สี่ ซินเจียยู่อี่ เจนนี่เบอร์สี่ ซินเจียยู่อี่ เจนนี่เบอร์สี่ และพ่อแม่พี่น้องในเขตเก้าหลักสี่จตุจักรค่ะ อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ เพราะเราเน้นในเรื่องของสร้างงาน สร้างรายได้ แก้จน พัฒนาคน พัฒนาเมือง เบอร์สี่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 ดีที่สุด
รองรับเรื่องของนโยบายเร่งด่วนนี้เกิดขึ้นด้วย ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ลองเปิดใจเปิดรับแล้วก็ให้โอกาสกับเราพรรคยุทธศาสตร์ชาตินะคะ
ที่เราเดินกันทุกวันตั้งแต่ตีห้ายันสองทุ่มทุกวันเพื่อที่จะรับฟังปัญหาของพ่อแม่พี่น้อง เพื่อที่เราจะนำไปแก้ไข เพื่อที่เราจะนำไปผลักดัน เพื่อที่เราจะประสานกับหน่วยงานต่างๆถ้าเกิดพรรคยุทธศาสตร์ชาติ ได้เข้าไปนั่งในสภา น้องเจนนี่ได้เข้าไปนั่งในสภา ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนให้กำลังใจ ผลักดันพวกเรา คนตกงาน คนว่างงานคนไม่มีงานทำติดต่อประสานงานมาที่พรรคยุทธศาสตร์ชาติ พรรคยุทธศาสตร์ชาติเราจะมีศูนย์ประสานงาน ในการรับเรื่อง ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องมีงานทำแล้ว พ่อแม่พี่น้องก็จะมีรายได้ แต่ณตอนนี้ พ่อแม่พี่น้องที่ตกงาน ไม่มีงานทำไม่มีรายได้ขาดการประสานงาน
ทางพรรคเรานะคะเน้นนะคะในเรื่องของสร้างงานสร้างรายได้แก้จนพัฒนาคนพัฒนาเมืองค่ะนะคะและนโยบายของเรานะคะที่เมื่อสักครู่ท่านหัวหน้าพรรคได้ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยเป็นนโยบายที่เอื้อนะคะให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะเรายืนเคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านเราไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดค่ะนะคะเรายึดความถูกต้องเป็นหลักนะคะวันนี้นะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะเปิดใจกับพรรคยุทธศาสตร์ชาตินะคะเรามาด้วยความตั้งใจจริงนะคะที่จะพร้อมที่จะแก้ไขปัญหานะคะวันนี้จะขออาสามาแก้ไขปัญหาปากท้องให้พี่น้องค่ะ นะคะเราบ่มเพาะนะคะมานานมากนะคะแล้ววันนี้เจนนะคะถือว่าพร้อมนะคะที่จะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะพร้อมที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะในเขตเก้าหลักสี่และจตุจักรเจนมีความฝันที่อยากเห็นความเป็นอยู่พ่อแม่พี่น้องที่ดีขึ้นสุขภาพระบบสาธารณสุขที่ดีกว่านี้และบ้านเรือนที่พักอาศัยต้องดีกว่านี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะทำให้เจนนะคะเป็นจิตอาสาเจนเห็นปัญหาและทุกข์สุขของพ่อประชาชนพ่อแม่พี่น้องมาตลอดจึงเป็นจุดประกายค่ะที่เจนอยากจะมาสมัครเป็นผู้สมัครสสในเขตเก้าหลักสี่จตุจักรค่ะ